เดี๋ยวมาเอาใจสายธรรมชาติกันต่อนะคะสำหรับใครที่เบื่อขุนเขาของตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนั้นนะคะอยากแนะนำให้ไปเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าแอ่วได้ทุกอำเภอค่ะซึ่งคุณผู้ชมไปแล้วเนี่ยรับรองได้ว่าจะพบกับขุนเขาทะเลหมอกและวัฒนธรรมของชนเผ่าซึ่งตอนนี้ทางททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอนนะคะได้ส่งเสริมการกระจายการท่องเที่ยวให้ครบทั้งเจ็ดอำเภอค่ะซึ่งวันนี้จะพาไปที่อำเภอไหนบ้างติดตามในรายงานค่ะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเรามีเส้นทางที่เป็นโค้งเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีความสูงความลาดชัน ตรงนี้เป็นนับว่าเป็นความท้าทายนะครับ เราจึงเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาพิชิต สี่พันแปดสิบแปด โค้ง แล้วก็ไปท่องเที่ยวให้กระจายตัวครบทั้ง เจ็ด อำเภอ ซึ่งแต่ละอำเภอเนี่ยจะมี character ที่แตกต่างกันนะครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแม่ฮ่องสอนได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กระจายตัวนักท่องเที่ยวไปทั้งเจ็ดอำเภอและสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีทั้งท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวตามเทศกาลท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ปางอุ๋งสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยหรือโครงการพระราชดำริปางตองสองเป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าตั้งอยู่ที่ตำบลหมอกจำแปอำเภอเมืองไฮไลท์ของที่นี่คือสัมผัสไอหมอกเหนือน้ำท่ามกลางป่าสนล่องแพชมหงส์ขาวและนอนแคมป์สัมผัสธรรมชาติสูดโอโซน เมื่อมาปางอุ๋งแล้วนักท่องเที่ยวก็จะไม่พลาดอีกหนึ่งสถานที่คือบ้านรักไทยอยู่ห่างจากปางอุ๋งประมาณสิบสามกิโลเมตร บ้านรักไทยเป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนานตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาเอกลักษณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้คือมีทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่กลางหมู่บ้านซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่และต้องมาล่องเรือจิบชาชิมอาหารยูนานด้วย อีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงามชมภูเขาทะเลหมอกและกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพร้อมอาหารพื้นถิ่นที่บ้านจาโบตั้งอยู่ที่ตำบลปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าซึ่งตำบลนี้มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลายภูเขาทะเลหมอกถ้ำและสัมผัสชีวิตวิถีชาวบ้านซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลปางมะผ้าได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านรักษาความสะอาดเรียบร้อยของบ้านและบริเวณโดยรอบให้น่ามองน่าอยู่เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
ในตำบลปางผ้าก็จะมีอยู่ สิบเอ็ด หมู่บ้านหลัก สามหย่อมบ้าน จะมีเช่น ชาวไทยไทยใหญ่ แล้วก็มูเสือดำมูเสือแดงที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ แล้วก็จะส่วนมากจะเน้นในการที่มาสัมผัสในการวิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ละเผ่านะครับ ชาวบ้านนะต้องรักษาความสะอาดเรียบร้อยของในพื้นที่ของ บ้านและครอบครัวของของเราที่ให้แขกมาพัก
ปีนี้รู้สึกว่า นักท่องเที่ยวจะลดน้อยลง เพราะว่าหนึ่งปัญหาอาจจะเกี่ยวกับ สภาสภาวะ น้ำท่วมบ้าง หลายจังหวัดนะครับได้มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ก็ขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับ ที่บ้านจาโบ ก็ บรรยากาศดีบรรยากาศสวย ทะเลหมอก เยี่ยม
ทั้งนี้นักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ฮ่องสอนเป็นดินแดนที่มีธรรมชาติที่สวยงามอากาศดีอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวและหากมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลอย่างโครงการคนละครึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
ชอบตรงที่บรรยากาศดีค่ะ หนึ่งคือบรรยากาศดี วิวสวยมากเลยค่ะ สวยชอบมากเลยค่ะ ใช่แล้วก็ผู้คนไม่เยอะ ละร่มรื่นดีค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเปิดใจมาลองเที่ยวดูค่ะ เพราะว่าวิวที่นี่สวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ อยากให้มีคนละครึ่งกลับมาค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวจะได้มีรายได้มากระจายในส่วนพื้นที่ตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ก็มากันเยอะๆนะคะ อากาศดีมาก ทะเลหมอกสวยมากค่ะ
สิ่งที่ควรที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการจองห้องพักนะครับก็ ทราบว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยพยายามที่จะ หลอกลวงนักท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของการหลอกให้โอนค่าห้องพักหรืออะไรต่างๆก็ขอให้ตรวจสอบกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือตรวจสอบกับทางผู้ประกอบการอย่างชัดเจนนะครับ
แม่ฮ่องสอนดินแดนแห่งขุนเขาและสายหมอกเมืองน่าเที่ยวน่าอยู่แอ่วได้ทุกอำเภอและทุกวัน ณัฐวุฒิมหาธรรมมงคลถ่ายภาพ วัฒนีบุญเก่ง ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน